ตอนนี้ผมเพิ่งสอนเสร็จนะครับ ประมาณทุ่มทุ่มครึ่งแล้วก็ เออนัดกับลูกค้าไว้มากินโมโม่กันนะครับ แล้วก็เพื่อนหนึ่งคน ที่เซ็นทรัล อะไรนะเวสต์วิวมันมันมันยังไงก็ไม่รู้ จอดรถก็หายากมากจอดรถอะ บอกเลย ครั้งแรกอะไรครั้งแรกก็จะยากเสมอ เขาบอกว่าตรงไปอยู่ซ้ายมือนะดูบรรยากาศ คนน้อยมากเลย นะครับแต่รถติดมาก รถติดมากหนักเลย บอกเลย นะฮะเดี๋ยวผมจะโหลดเนื้อหน่อยวันนี้ ผมเจออะไรเนี่ย เจอ เจอฟูจิละ เจอเดอะเซน นะครับเจอ บี ที เอส เจอร้านบูธ อะไรคือโมโม่ โมโม่เหมือนเคยกินประมาณสองสามครั้งมา นี่เป็นสนามเด็กเล่น คือตอนแรกก็คิดว่าจะหนาวนะ ก็ค่อนข้างร้อนผมก็เลยไม่เอาเสื้อแขนยาวมา เจอชาบูชิแล้วครับ ชาบูชิตอนนี้ มาครั้งแรกครับ คนน้อยมากนะจริงๆ เอ่อ Factory นะฮะเจออากาอากา ปิ้งย่างแล้วผมก็เจอโมโม่จนได้ นะครับ โอ้ย ริมเหล่าโง่แล้วก็มีมากะลองด้วยเห็นไหมมากะลองเป็นชั้นๆนะ นะครับ อากาศก็น่ากินนะครับ แต่ผมมาโมโม่ดีกว่า เห็นไหมผมเจอโมโม่จนได้ โอเคครับผมถึงแล้วฮะ
คือตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ผมสอนเสร็จทุ่มหนึ่งก็คุยแป๊บหนึ่งทุ่มสิบนาทีก็ขี่รถมาเลยนะครับ มาอยู่ตรงแถวๆเอ่อ เวสต์วิวนะครับเซ็นทรัลเวสต์วิวอยู่ตรงแถวๆพระรามห้านะครับ ใช้เวลา ยี่สิบ นาที รถติดมาก แต่ว่าขับมอเตอร์ไซค์แว้นมา แต่ทั้งสองคนเนี่ยขับรถยนต์มาใช้เวลาชั่วโมงกว่า นะครับ โอ้โห ถือว่าสาหัสเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าสาขานี้จะค่อนข้างของดีแล้วก็คนน้อย ผมก็เลยมาลองกินดู นะครับโมโม่นี้น่าจะกินไม่เกินห้าครั้งมันรู้สึกกินไม่ค่อยบ่อย เพราะว่า ผมชอบกินเนื้อที่ไม่ค่อยมีมันเนี่ยส่วนมากมันจะมีเนื้อติดมันนะเพื่อนๆจะชอบกัน ทุกคนชอบหมดยกเว้นผมนะครับ ผมก็จะกินได้อยู่เมนูเดียว นะครับอันนี้เขาก็จะแนะนำว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้างน้องเขาก็จะพูดให้ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูไหม
พารามิสุซอสุพิเศษและสวิสังกมีซอครับ ส่วนตรงของสุซึ่งกระโดมูขึ้นของสุดรอโอเวนซอรับจำการสวิชวิซอครับ
กู present ให้ไหมมา
มัน มัน half ได้มัน
เอาเลยเอาเลย
อ่า
แบ่งครึ่งใช่ไหม
มันมัน half ได้
อ่าจองซุปดำมาครึ่งหนึ่ง
ก็คือ มันมีซุปดำซุปดำเนี่ยมันก็จะมีน้ำจิ้มตัวเป็นคอนสึกับเป็นน้ำจิ้มงา
เป็นงา
อ่าแล้วก็ถ้าเป็นเฮ้ย
ขายขายทุก
อัน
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 นี้สุกี้ใช่สุกี้ที่
นี้น้ำใส อันนี้น้ำดำ เออน้ำดำก็จะมีไข่ให้ยังไงก็สั่งน้ำดำอยู่แล้วแต่อีกอันหนึงอาจจะเป็นน้ำใส
เอากินเลยได้ไหมกินเลยได้ไหมต้อง present กินเลยกินเลย
กินเลยก็ได้ อ่ะ
หรือว่าจะ
ทงคัตสึ
อีกอีกครึ่งหนึ่งแล้วแต่เลยครับอะไรก็ได้อันนี้กินแต่น้ำดำ
อ่า ถ้า
หรือว่าเอาเป็นสุกี้ยากิกับชาบูชาบูไหมล่ะครับ
แล้วแต่
ชาบูชาบูเราได้น้ำจิ้มงาใช่ไหมใช่ใช่ครับอันนี้ได้ไข่
ใช่มันจะมีน้ำจิ้มงาให้
น้ำจิ้มสั่งเพิ่มได้ใช่ไหมเสียตังค์เพิ่มอ่าผมก็สั่งน้ำจิ้มเพิ่มตลอด
ใช่ครับ หนูกินน้ำอะไรอ่ะ
ผมกินน้ำดำปกติครับกับ
เออ
เป็นไงครับ มีใครฟังรู้เรื่องไหมครับ นะครับ โอ้โห ผมก็เลยให้เพื่อน present ให้ทีหนึ่งนะครับ อ่างงๆนิดนึงไม่เป็นไร ก็เลยบอกว่าอันไหนอร่อยก็กินเลย นะครับ มันก็ประมาณประมาณหกเจ็ดร้อยมั้ง ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็บวกนะครับ เนื้อพิเศษออกมาอีกสองร้อยกว่าบาทประมาณ คือโดนประมาณทั้งหมดเนี่ยสองพันแปดร้อยทั้งหมดนะ นะครับ อ่าก็กินประมาณนี้ก็ไม่ค่อยได้กินเหมือนกัน ก็พยายามเลือกเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาลนะครับ เป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลหรือว่าเซเว่นอัพอะไรเงี้ย หรือว่าชาอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นเนื้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยที่มีมันแทรกนะครับ เพื่อนก็จะย้ำว่าขอมันน้อยๆ ผมก็เลยบอกว่าอันนี้ดีกว่านะครับ เนื้อออสนะฮะ อันนี้คือผมกิน ผมกินแค่นี้แหละวันเนี้ย กินน่าจะประมาณสัก อืม รอบละสี่ถาด ก็สักสิบกว่าถาดได้มั้ง นะครับ กินอยู่แค่นี้แต่ว่าก็อาศัยเปลี่ยนน้ำจิ้มเอานะครับ จิ้มไข่จิ้มงาจิ้มอะไรเงี้ย นะครับ อ่ะวนไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าน้ำดำมันจะเค็มนิดนึง ก็กินได้นะ แต่กินเยอะๆก็จะเลี่ยนเหมือนกันนะครับ นี่คือถ่ายมานิดนึง ถ่ายบรรยากาศมา อ่า นะฮะ คนก็ ไม่เยอะมาก แต่ว่าหนาว ตอนแรกตอนที่เดินมาถึงเนี่ยมันร้อนมาก ตั้งแต่ที่จอดรถ ตั้งแต่หาที่จอดรถ มอเตอร์ไซค์จอดไหนก็ไม่รู้ยากมากๆ แต่พอ มาถึงปุ๊บ ข้างในหนาวซะงั้นนะฮะ อันนี้ไข่ นะฮะ ไข่ดองอะไรของเขาไม่รู้ ก็กินตาม อันนี้ทำเองนะ นะครับ ประมาณนี้ สั่งมาเรื่อยๆนะฮะ แต่ถือว่าค่อนข้างบริการได้ดีนะ เอาใจใส่นะครับ แล้วก็บอกอะไรก็หาให้หมด บอกเอามันมาเขาก็พยายามหาให้ ของหวานก็ดีเหมือนกันนะฮะ แต่ส่วนตัวผมชอบกินชาเขียว นะครับ อ่า เนี่ย ไดฟุกุไหม ข้างบนเขาเรียกว่าไง ไดฟุกุ อ่า อันนี้คือชาโค ประมาณนี้ครับ เอาใช้เวลากินประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบ เขาให้แค่นี้ ไม่ใช่สองชั่วโมงนะ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ แล้วก็เดินเล่นเที่ยวห้างหน่อยประมาณสี่ทุ่มละ ห้างก็ปิดละ นะครับ ไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็เดินดู เพราะเพื่อนบอกเพื่อนมาเล่นฟิตเนสข้างบนตรงเจ็ตอะไรนะ เจ็ตแบ็กอะไรไม่รู้ ผมก็เดินดู มันก็ มันก็ใหญ่นะ ก็ถือว่าสวยมากๆ ถ้าแถวนี้ แถวนี้น่าจะเป็น number one ละ อันนี้ก็เป็นชั้นที่เขามีลู่วิ่ง ที่มีสนามรอบนึงที่เขาวิ่งกันนะครับ นี่เป็นเจ็ตแบ็กก็เราขอเข้าไปเดินดูหน่อย นะครับ ดูบรรยากาศนิดนึงก็ดีนะ มีผ้าขนหนูให้ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ถ้าอยู่ใกล้ผมจะเล่นตรงนี้ละนะครับ เพราะว่าค่อนข้างครบเลย อุปกรณ์ดีนะครับ ค่อนข้างครบเลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเล่นที่ที่มันเย็นมากๆ ส่วนตัวชอบแบบร้อนๆนิดนึงนะ แล้วแต่ความชอบนะ แต่ว่าของครบ มีเครื่องที่ผมอยากเล่นด้วย พวกเล่นน่องพวกอะไรเงี้ยนะฮะ อ่า นี่ก็ค่อนข้างครบ แต่เขาบอกว่าห้องน้ำนี้ก็ยังขาดอยู่ ห้องน้ำน้อยอะไรเนี่ยนะ เห็นเพื่อนบอกมานะ นี่ก็คือบรรยากาศตอนปิดละ นะฮะ ยังก็ขอบคุณนะครับ ครูหมูสอนโยคะ แล้วก็นักเรียนด้วยนะครับ ที่พามาเลี้ยงปีใหม่นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์ละครั้งละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันไม่ต้องเจอกันบ่อยนะครับ หรือว่าสองอาทิตย์ก็ได้ เดี๋ยวมื้อหน้าผมเลี้ยงเองนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็นักเรียนที่น่ารักนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะฮะ อะไรกินที่มันแบบไม่ต้องบุฟเฟ่ดีกว่านะครับ รอบนี้ก็คือจุกเลย ขากลับนี้ก็คือสะอึกสะอึก ปกติอิ่มก็คืออิ่มถูกไหม รอบนี้ก็คือสะอึกตลอดทางเลยครับ โอ้โห อีโนต้องมา